ราคาของ Dogecoin พุ่งขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ Elon Musk เข้าซื้อหุ้นของ Twitter จำนวน เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ทำให้เขากลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของแพลตฟอร์มการปั่นราคาของ Elon Musk และเหล่าจอมปั่นในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ วันนี้ผมไฮยีน่าจะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่ารายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลก cryptocurrency รายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แบบอิสระ Dogecoin ได้รับแรงหนุนทำสถิติสูงสุดในรอบเกือบสองเดือนหลังจากที่ Elon Musk ซื้อหุ้น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ Twitter ตามรายงานของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สิบสาม จี ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัท การซื้อครั้งใหญ่ของ Elon Musk ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Tesla ดูเหมือนจะเป็นไปตามโพสต์ Twitter ล่าสุดที่สร้างขึ้นโดยตัวของเขาเอง มันได้แสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามกับสมาชิกในแพลตฟอร์มว่าเสรีภาพในการพูดมีความสำคัญต่อระบอบประชาธิปไตยที่ใช้งานได้จริง คุณเชื่อว่า Twitter ปฏิบัติตามหลักการนี้อย่างเคร่งครัดหรือไม่ ผลที่ได้ตามมาของการสำรวจนี้จะมีความสำคัญโปรดลงคะแนนอย่างระมัดระวัง แบบสำรวจของมันและผู้ใช้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบมาว่าไม่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความนิยมมากนักในโซเชียลมีเดีย แต่มันก็เป็นนักวิจารณ์แบบเปิดของ Twitter มาระยะหนึ่งแล้ว และในตอนนี้เขาถือหุ้นมากกว่าที่แจ็คผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter ซึ่งมากกว่าถึง สี่ เท่า หลายคนคาดหวังว่าการย้ายครั้งนี้มันจะผลักดันแผนการปรับและพัฒนา Twitter ให้ใกล้เคียงกับความเชื่อของเขามากขึ้น และนำไปสู่การซื้อกิจการ การซื้อของมันทำให้ราคาของหุ้นบริษัทพุ่งขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายก่อนหน้าเปิดตลาด Twitter มีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์ เมื่อถึงจุดสูงสุด และสัดส่วนการถือหุ้น สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ของมันเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ และด้วยเหตุการณ์นี้ผู้ใช้คาดว่า Elon Musk จะผลักดัน Twitter ให้ใช้ Dogecoin เป็นตัวเลือกในการชำระเงิน Doge ได้ถูกเพิ่มเป็นตัวเลือกในการชำระสินค้าของ Tesla แล้ว หลังจากนั้นก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ เหรียญ Doge เพิ่มขึ้น แปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้รับข่าว โดยเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์ จุดหนึ่งสี่สามหนึ่ง ดอลลาร์ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า ดอลลาร์ หลังจาก สี่ เดือนแห่งความมืดมนของขาลงมูลค่าตลาดโดยรวมของมีมคอยก็เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง หนึ่งวันก่อนมีการเปิดเผยการซื้อเหล่าเทรดเดอร์คาดการราคาของ Doge จะไต่ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ หลังจากมันทะลุแนวต้าน โดยที่ตลาดกระทิงกำลังกลับเข้าสู่มีมเบอร์หนึ่งอย่างชัดเจน และในปัจจุบันราคาของ Dogecoin มีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ยู เอส ดอลลาร์ เกิดสัญญาณการซื้อที่สำคัญที่เครื่องมือชี้วัด เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ